มา
ครับ น้ำหลายเนาะปีนี้
โอ้ย
<laughs> หลายคัก ฝนดีคัก
นี่มาปีนี้ตกซุมื้อซุมื้อตก
โอ้
ว่านพอบ่ายๆฟ้าลงจนมา
<laughs> โอ้ ฟ้าลงนำบ่ครับ
เออว่าพอบ่ายๆฝนตกลงมาลงมามันคอยว่าพอบ่ายๆกำลังสิทำพิธีฟาดฝน <laughs> ใหญ่ลงมาโว้ย
โอ้ <laughs> โอ
น้ำไหลพาศาลา
้ โอ้ น้ำทั้งทั้งฝีไหล
อืมมันไหลพา
ครับ
ต้องเอาหินจักก้อนสองก้อนแอมให้มันไหลลงมา
อืม
มันไหลพา
คน คนมาหลายบ่ครับปู่
โอ้ยหลายเต็ม
เต็มเลย
แม่นหลายเลยว่าน
<laughs> โอ้
หลาย
ครับ
ร้อยเป็นร้อยสองร้อยเต็มหมดเลย้
โอ
หลายเต็ม
ครับ
มาก็ช่วงเบญจลักษ์นี่ตก
<laughs> ฝนดีคักช่วงนี้
โอ้ย
<laughs> หว่าง หว่างมานี่ก็เขียวมาคือกันปู่ หว่างไอ้มาแต่ทางกันทรลักษ์นี่
โอ้
ฟ้านี่มืดมาเลยครับ ฝนใหญ่มาเลยนะ
แม่น
<laughs>
เขาเขาก็เลยแม่วาน
อืม น้ำดีเป็นตาเข้าหลายนะปีนี้
โอ้ย
<laughs>
สิได้บ่บ่ได้ดำถ้ามันออกถ้ายกบ่อยู่เลยเพิ่นเพิ่นบ่ได้ดำปะทิ้งไว้
อืม ว่าที่ใบ <laughs> โอ้ หลายเนาะปีนี้